สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆทำกระเป๋าคาดเอวนะคะ เป็นกระเป๋าแบบง่ายๆนะคะ มีช่องใส่ของทั้งหมด 4 ช่องนะคะ หน้า1หลัง1นะคะ ตรงกลาง1แล้วก็ด้านในอีก1อย่างนี้นะคะ ตัวนี้เราจะไม่ทำด้านหน้า2นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำด้านหน้า2ก็สามารถ ทำได้นะคะ โดยการเพิ่มซิปตรงนี้ได้เลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้เราเตรียมผ้านะ เตรียมผ้าขนาด 34 คูณ 19 นะคะ 2 ชิ้น เป็นผ้าตัวจริงแล้วก็ผ้า ซับนะคะ ถ้าเราจะทำอีกชั้นหนึ่งก็เราก็เอาผ้าซับ2นะคะ อันนี้ก็9 คูณ 32 นะคะ 2 ชิ้นเหมือนกันนะคะ ตัดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นขนาด 35 คูณ 39 นะคะ อันนี้เราตัดขนาดคร่าวๆนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราจะเอามาทำสายนะคะ หาซื้อได้ตาม เพจนะคะ ตามเพจขายเกี่ยวกับ งานกระเป๋างานฝีมือนะคะ อันนี้เป็นสายขนาด 58 เซนนะคะ 2 เส้น ความกว้างนี้อยู่ที่ 2.5 เซนนะคะ แล้วก็มาดูกันที่ซิปตัดนะคะ ซิปตัด แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นหัวซิปนะคะ เบอร์ขนาดก็เลือกตามชอบนะคะ เราก็มาเริ่มแบ่งผ้านะคะ 5 เซนนะคะ 5 เซน 5 เซน 2 ฝั่ง แล้วก็เราก็จะตัดนะคะ เพื่อนๆจะเอาขนาดความ ยาวให้สั้นกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้เราจะทำให้ดูแบบคร่าวๆนะคะ นี่นะคะ เราก็ตัดซิปมาแล้วก็ใช้ตีนผีข้างเดียวนะคะ วิ่งประมาณนี้นะคะ ย้ำนะคะ ถ้าจะเจาะ ชั้นเพิ่มอีกช่องหนึ่งด้านหน้านะคะ เราต้องมีผ้า ตัวสีดำ2 ชิ้นนะคะ แต่อันนี้เราจะทำเป็นชิ้นเดียว เพื่อที่เราจะเอาช่องให้มันใหญ่ๆนะคะ แบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ อันนี้เราสามารถใช้เศษผ้านะคะ เศษผ้าไหมเอามา ทำนะคะ ขายสร้างรายได้ให้ตัวเองได้นะคะ เป็นกระเป๋าแบบง่ายๆ ตัวที่เราใช้นี่ก็เป็นเศษผ้าไหมนะคะ ตัดแต่งนะคะ จากนั้นเราก็ผ้าสีดำที่เป็นผ้าซับเราเนี่ยมาประกบนะคะ อันนี้เราจะยึดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะ ยัดหัวซิปนะคะ ตัวที่เราโพสต์ลงไปใน กลุ่มวันนี้นะคะ มันจะเป็นกระเป๋า2ช่อง ด้านหลังมันจะไม่มีนะคะ แต่ตัวนี้เราจะดัดแปลงเป็น ให้มันมีช่องด้านหลัง แต่ด้านหน้ามีช่องเดียวนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะสอด หัวซิปนะคะ โดยการเปิด นิดนึงนะคะ จะสอดก่อนประกบก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยึดไว้ ด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ การหันหัวของซิป เข้าออกนี่ตามชอบนะคะ อยู่ที่ว่าเราถนัดฝั่งไหนนะ แล้วก็เย็บยึดนะคะ ส่วนเกินตัดทิ้งนะคะ แล้วก็เย็บยึด จากนั้นก็แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็จะเย็บตรงนี้ติดกัน เพื่อแบ่งช่องกระเป๋านะคะ ใช้ผ้า มาต่อด้านข้างนะคะ พอเราใส่ซิปอะไรไปเรียบร้อยนะคะ เราก็เย็บออกมาผ้ามันก็จะพอดีกันนะคะ ย้ำนะคะว่าความกว้างความยาว เราจะลดขนาดกว่านี้ก็ได้นะคะ อยู่ที่คนออกแบบนะ เราก็จะมาตัดนะคะ วัดออกมา6เซนนะคะ วัดลงมาประมาณ5เซนนะคะ อันนี้คร่าวๆนะคะ ใช้สายตามองคือสวยก็คือใช้ได้นะคะ ทางนี้ก็เหมือนกันนะคะ จากนั้นนะคะเอาผ้าสีดำผืนใหญ่เรามาเพื่อที่เราจะวางเป็นตัวซับนะคะ แล้วก็ตัดแต่งให้มันพอดีกับตัว กระเป๋านะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะ เจาะซิปนะคะ ก็วัดลงมาประมาณ5เซนนะคะแล้วก็เจาะ หากึ่งกลางของผ้านะคะ ขนาดนี้ก็ตามชอบนะคะอันนี้เราจะใช้ ให้มัน พอๆกับ ตัวด้านบนนะคะโดยการเราจะ เอาสัก20นะคะ20เซน ทำการเจาะนะคะ แหวกผ้าเป็นปากฉลามเลยนะคะ แล้วก็ขีดเป็นปากฉลามความกว้างประมาณ1เซนนะ แล้วเราก็จะ เอาซิปมาวางซิปนี้เราจะตัดประมาณ23เซนนะคะ เราจะวางซิปไว้ด้านล่างนะคะ ย้ำให้พอดีกับมุมที่เราขีดไว้นะคะ ซิปติดก็รูดขึ้นรูดลงนะคะ จากนั้นก็กลับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จัดระเบียบให้ดีนะคะก่อนที่เราจะติดลงไป ไม่งั้นซิปมันจะเบี้ยวนะคะ เอาแค่ตรงรอยที่เราขีดนะคะแล้วก็ ทำการตัดก้นนะคะ ซิปส่วนเกินที่เหลือเราก็ตัดทิ้งนะคะให้มันพอดี เรียบร้อยนะคะ ก้นซิปนี้เราก็ จะเก็บ ให้มันเรียบร้อยก็ไปโพ้งหรือว่ากุนก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็เอาผ้าตัวดำเรามายึดตรงกลาง แล้วก็เนานะคะ เนาแต่ละจุด เนาบนเนาล่างนะคะ เวลาที่เรา เอาไปโผงไปประกอบซิปจะได้ง่ายนะคะ พอเย็บยึดเสร็จนะคะ เราก็เอาไปโผงริมนะคะ โดยรอบเลย แล้วเราก็จะมาประกอบ ตัวสายกันนะคะ ย้ำนะคะ มีขายทั่วไปตามเพจ ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับการงานฝีมืองานกระเป๋าอะไรพวกนี้นะคะ ตรงนี้กลัวโหลดก็ย้ำไว้นิดหน่อยนะคะ ฝั่งนี้ก็สอดเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะมาติดสายกันนะคะ กับฝั่งแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะเลือกฝั่งไหนเป็นด้านหน้านะคะ ให้มันต่ำลงมาประมาณ2 เซนนะคะ เราย้ำนะคะ ขนาดกระเป๋าเรา กำหนดเองได้นะคะ เราจะเอาเล็กเอาใหญ่เรากำหนดเองได้เลยนะคะ ฝั่งนี้เราก็ เย็บหัวเย็บท้ายนะคะ เพื่อที่เราจะใส่ซิปตรงกลางนะคะ หัวท้ายนี่เราเย็บประมาณ4 เซนนะคะ ซิปที่เราจะเอามาตัดใส่นี้ก็ใช้ขนาด เท่ากันกับตรงนี้นะคะ ก็คือ ขนาดซิป 23 เซนนะคะ ทำการห่อกุ้นนะคะ หรือไม่ห่อก็ได้นะคะ ตามชอบ ตรงนี้เราจะห่อไม่ห่อก็ได้นะคะ อยู่ที่ ช่างออกแบบเลยนะคะ โดยปกติทั่วไปนะคะ ตะเข็บด้านในกระเป๋าส่วนมากเขาจะใช้วิธีการกุ้นนะคะ กุ้นโดยรอบนะคะ แต่ตัวนี้เราจะทำแบบง่ายๆนะคะ โดยการโค้งริมเอาเฉยๆนะ แบ่งสัดส่วนให้เท่ากันนะคะ การเย็บตรงนี้ก็ตามริมผ้าเลยนะคะ ฝั่งนี้มันจะเย็บยากนิดหน่อยนะคะ เราต้องใช้มือดันๆนิดหนึ่ง ตกซิปนี่ก็รูดลงนะคะ แล้วก็เย็บนะคะ ตัด หักมุมตรงนี้เอาแค่ สายกระเป๋านะคะ แล้วก็หักลงมาเลย อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ถ้าตะเข็บมันใหญ่เราก็ไปโค้งริมให้มันเล็กๆนะคะ ก็กลับด้านในออกมา เรียบร้อยนะคะ หน้าตากระเป๋าก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ย้ำนะคะ อยากจะเพิ่มอีกช่องหนึ่งก็เพิ่มได้ตามชอบเลยนะคะ เราก็จะได้ ช่องใส่ของทั้งหมด4ช่องนะคะ ขนาดความใหญ่ความเล็กของกระเป๋านะคะ เรา สามารถลด ขนาดผ้าลงได้ตามชอบเลยนะคะ โอเคนะคะ